สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสารเคมีนะครับ 3-4 ตัวที่เรานิยมใช้ในการฆ่าแมลงนะครับ ในจำนวนที่เยอะแล้วก็ใช้ผิดพลาดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ถูกนะครับ ใช้ผิดกันด้วย แล้วก็ใช้ไม่ถูก สิ่งที่ควรใช้ไม่ใช้นะครับ สิ่งที่ไม่ควรใช้เสือกหยิบไปใช้นะครับ จนทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังนะครับ ก็มาฟังตัวที่1เลยนะครับ ก็คืออะบาแมกตินนะครับ 2ไซเปอร์เมทรินนะครับ แล้วก็3ไซฮาโลทินนะครับ หรือสารจำพวกที่เป็นสารลงท้ายด้วยทินนะครับ แล้วก็เป็นสารชนิด EC นะครับ ดูที่ข้างฉลากที่มันเขียนเปอร์เซ็นต์ยา แล้วก็ลงท้ายด้วย EC เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เราจะไม่พูดถึงตัวยาแล้วนะครับ อันนี้พูดไปแล้วนะครับ เป็นยาราคาถูกนะครับ แล้วก็นิยมใช้ในการน็อกแมลงนะครับ ฟังดีๆว่ายาเหล่านี้เราใช้ในการน็อกแมลงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีฤทธิ์ทำลายแมลง ฤทธิ์ในการทำลายแมลงในที่นี้ก็คือถูกตัวตายนะครับ ไม่ได้กินตาย ก็คือฉีดปุ๊บถ้าโดนตัวก็ตายร่วงนะครับ แต่ถ้าไม่โดนก็คือไม่ตายนะครับ ฉีดปุ๊บไม่โดนตัวไม่ตาย แต่ถ้าโดนตัวตายนะครับ หรือเป็นอัมพาต นี่คือการใช้ยาที่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านจะฉีดยาเหล่านี้เข้าไปนะครับ ก็ให้คำนึงเสมอนะครับ ใช้ให้ถูกฉลากนะครับ อย่าใช้เกินฉลาก ฉลากบอกใช้300ต่อ5ไร่ก็คือ300ต่อ5ไร่ แต่พวกเราส่วนใหญ่จะไปใช้500หรือ1ลิตรต่อ10ไร่นะครับ ผลข้างเคียงที่เราได้ก็คือใบไหม้นะครับ ใบกรอบ เพราะว่าสารเหล่านี้มันมีน้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันระเหยร้อนกับระเหยเย็นนะครับ ต่างกัน ซึ่งมีฤทธิ์ที่แตกต่างกันคนละฝั่งเลยนะครับ มีฤทธิ์เย็นก็คือฉีดผ่าดอกได้นะครับ แล้วก็ไม่มีผลต่อใบข้าวหรือรวงข้าวนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีผลนั่นแหละครับ แต่น้อย แต่ส่วนสารที่เป็นระเหยร้อนเนี่ย ฉีดปุ๊บเนี่ย แมลงไม่ว่าจะอยู่ล่างอยู่บนเนี่ยมันจะร้อนนะครับ มันจะหนี แล้วโดนตัวตายนะครับส่วนตัวไม่โดนปั๊บมันก็ไม่ตายนะครับแถม ถ้าโดนแล้วไม่ตายจะดื้อยาเป็นคูณ2นะครับสารเหล่านี้หรือที่มันเขียนกำกับไว้หน้ากล่องเสมอว่าห้ามใช้ในนาข้าว ความหมายของมันก็คือทำไมถึงห้ามใช้ในนาข้าว ก็เพราะว่าใช้ในนาข้าวแล้วจะทำให้สัตว์น้ำตายนะครับเช่นปลาหอยปูปลาไหลทุกอย่างไส้ดงไส้เดือนที่อยู่ในน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเขียดกบกึ่งเต่าเตียวตายหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นยาที่ลอยผิวน้ำนะครับ เราจะนิยมเอาไปหยอดเพี้ยนะครับหยอดหอย หรือว่าปล่อยไปตามน้ำโดยการใช้การหยดนะครับหรือ ให้มันวิ่งไปตามน้ำเพราะว่ามันมีการระเหยร้อนนะครับหรือว่ายาระเหยขึ้นมานะครับ หรือยาที่อยู่บนผิวน้ำได้ชนิดน้ำมันนะครับอันนี้ก็คือเหตุผล นะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะใช้สารตัวนี้นะครับเราควรใช้ในช่วงไหนก็คือเราจะใช้ในช่วงที่มีหนอนระบาดนะครับเพี้ยระบาดหนอนระบาดนะครับ แต่เพี้ยเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ใช้ยากลุ่มพวกนี้นะครับเพราะว่า มันฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เพี้ยมันดื้อนะครับ ผมจะบอกไว้เลยอะบาเมกตินไซฮาโลทินไซเปอร์เมททินเนี่ยพวกนี้มันฉีดแล้วเพี้ยมันจะดื้อยานะครับ เราจะแนะนำว่าให้ฉีดสำหรับพวกหนอนม้วนใบนะครับหรือว่าพวกบัว จะดีกว่าแมลงปีกแมลง ชนิดปีกนะครับไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อนะครับเป็นพวกแมลงบินต่างๆฉีดแล้วน็อกตายนะครับ แต่ผลเสียที่เราบอกว่าทำไมเราถึงฉีดเพี้ยแล้วไม่ตาย เพี้ยมันตายนะครับแต่แมลงวนแมลงเวียนมันก็ตายไปด้วยนะครับคือมันล้างบางมันล้างหมดนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงดี แมลงไม่ดีมันฆ่าไม่เลือกนะครับซึ่งผมจะไม่แนะนำเพราะว่าเพี้ยเนี่ย ถ้ามันมีแมลงศัตรูที่ดีอยู่เนี่ยมันจะคอยกินไข่นะครับเหมือนตัวมวลกินไข่ของเพี้ยนะครับ หรือ พวกแมลงเต่าทองนะครับที่อยู่บน ต้นข้าวหรือบนรวงข้าวมันก็จะคอยกินไข่เพี้ยให้เราแต่เราดันไปฉีดไอสารพวกนี้เข้าไปทำให้แมลงพวกนี้ตายนะครับการผสมเกสรก็ไม่ดีเพี้ยก็ดุขึ้นนะครับหรือแมลงต่างๆเนี่ยก็ดุขึ้นนะครับการเลือกใช้ที่ถูกต้องคือการเลือกใช้สาร ที่กำจัดพวกหนอนม้วนใบชนิดเร็วนะครับหรือผีเสื้อนะครับหรือว่าแมลงต่างๆซึ่งมีศัตรูแมลงดีน้อยนะครับไม่ใช่แมลงดีเยอะแล้วแมลงไม่ดีน้อยแล้วเราไปฉีดก็จะทำให้ไอ้พวกเนี้ยมันตายไปด้วยนะครับ เขาถึงได้บอกว่าห้ามใช้นะครับหรือว่าใช้ให้ดู หรือสังเกตให้เป็น นะครับไม่งั้น ท่านจะเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเปล่านะครับทำให้ข้าวใบผุพังได้ง่ายด้วยนะครับ ก็ แนะนำถ้าคิดจะใช้สารเหล่านี้ก็ให้ใส่ดูดซึมไปด้วยนะครับผมจะบอกก่อนว่าสารตัวที่ผมพูดมาเนี่ย คือฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาในการ เข้าทำลายเนี่ยเร็วนะครับฉีดปุ๊บตายปั๊บนะครับแต่การเสื่อมฤทธิ์หมดฤทธิ์ก็ขึ้นอยู่กับแดดหรือว่าแสงนะครับลมทำให้ยาเหล่านี้หมดฤทธิ์ไวนะครับไปไว คือฉีดวันนี้นะครับ แล้วอีกชั่วโมงหนึ่งนี่ร่วงเลยนะครับหรือฉีดโดนตัวแล้วร่วงตายเลยนะครับแต่เย็นหมดฤทธิ์นะครับแมลงที่บินหนีไปอยู่ข้างนอกได้มันก็จะบินกลับมาในช่วงเย็นนะครับฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าให้ใส่ยาดูดซึมเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้ยาดูดซึมเนี่ยมันเข้าไปทดแทนไอยาที่น็อกนะครับก็คือยาน็อกหมดฤทธิ์ ยาดูดซึมจะใช้เวลา 2-3 วันในการออกฤทธิ์นะครับซึ่งพวกอันนี้มันจะเข้าแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ของพืชนะครับเซลล์ของข้าวเซลล์ของท่ออาหารน้ำเลี้ยงทำให้แมลงปากเจาะแมลงปากดูดหรือแมลงปากกัดเนี่ยไปกินแล้วตายนะครับก็เหมือนมีคนมาวางยาพิษ ในขวดน้ำนะครับ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นท่านกินท่านก็ค่อยๆตายกับไอยาที่มีสีมีกลิ่นกินแล้วน็อกตายเลยนะครับแมลงมันรู้มันเลือกได้นะครับมันหลบได้มันบินหนีได้นะครับก็แค่บอกไว้ แล้วไอ้ที่เขาห้ามใช้ในนาข้าวคือเขากลัวสัตว์น้ำตายนะครับเขาไม่ได้กลัวแมลงไม่ตายแมลงฉีดได้แต่สัตว์น้ำจะตาย นะครับแล้วแมลงดีก็จะตาย สารพวกนี้ให้ใช้อย่างระมัดระวังนะครับใช้ให้ดี ถ้าหนอนไม่หนักจริงๆผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับต้องแบบ หนอนม้วนใบเยอะหรืออะไรพวกนี้เราก็จะใช้ยาน็อกพวกนี้เข้าไปแก้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะไม่เคยใช้เลยเพราะว่ากลัวเพี้ยดุนะครับเพราะว่า มันฆ่าแมลงตัววนตัวเวียนไปด้วยนะครับ ผมจะเน้นเป็นยาดูดซึมนะครับหรือยาเฉพาะทางยาฆ่าเฉพาะตัว เราจะฆ่าหนอนกอเราก็ใช้หนอนกอนะครับเราจะฆ่าม้วนใบเราก็ซื้อยาม้วนใบมาฉีดนะครับก็คือมีหนอนกอม้วนใบแล้วก็เพี้ยต่างๆนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่แค่3ตัว นะครับที่รุนแรง พวกบัวเนี่ยมันก็จะอยู่ในกลุ่มพวกแมลงบินนะครับก็คือแมลงพวกเพี้ยแมลงบินผีเสื้อเนี่ยอยู่ในพวกแมลงบินนะครับยาที่ใช้ใน3ตัวก็คือปากกัดนะครับฟังดีๆนะครับ ปากกัด นะครับปากเจาะ นะครับปากดูดเห็นไหมครับมันก็คือมีกัด มีเจาะมีดูดแค่นี้เองครับ สัตว์ที่อยู่ในนาข้าวแล้วก็เป็นตัวที่อันตรายต่อนาข้าวก็คือมีกัด ดูดเจาะแค่นี้เองครับ แล้วคราวนี้เราก็ต้องมาเข้าใจด้วยว่าการที่มันมาอาศัยอยู่ชั่วพักชั่วคราวหรือมาเช้าตอนกลางวันร้อนๆมันก็ไปนะครับมันมาวางไข่นะครับมันไม่ได้มาแล้วมาทำลายข้าวท่าน มันมาวางไข่เพื่อให้ลูกมันเนี่ยทำลายต้นข้าวนะครับ ฟังดีๆ ไม่ว่าจะเป็นแมลงตัวไหนก็แล้วแต่ มันมาอยู่ในนาข้าว แล้วมันปล่อยไข่เพื่อให้ลูกมันทำลาย ไม่ใช่ตัวแม่มันนะครับ ฉะนั้นอย่ากำจัดแม่ให้กำจัดลูก หรือตัดวงจรชีวิตมันนะครับ หรือตัดวงจรไข่มัน เช่นมันมาวางไข่เราก็คุมกำเนิดซะนะครับ หรือถ้าคุมไม่อยู่ก็น็อกแมลงมันซะก่อนที่มันจะวิวัฒนาการไปล่างต่างๆ หรือฉีดยาการลอกคราบนะครับ อย่างเช่นพวกลูเฟนนะครับ คุมไข่การลอกคราบ อินด็อกนะครับ หรือว่าเวอร์ทูหรือพวกตระกูลคาแท็บอะไรพวกนี้นะครับ หรือคอแลนนะครับ อะไรพวกนี้มันเยอะแยะนะครับ ลองเลือกใช้สรรหาดูนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปการพูดคุยเกี่ยวกับยาชนิด EC นะครับ หรือแมลงที่ฮิตฮอตแล้วก็นิยมใช้กัน เพราะมันเป็นยาที่ถูกนะครับ คุณภาพอยู่ที่ระดับ ไม่แรงเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ นิยมใช้กันในการหยดไปกับน้ำนะครับ หรือ แล้วแต่บางท่านนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ฉีดไม่ใช้นะครับ ลองถ้าดูตามคลิปก็จะเข้าใจนะครับ วันนี้ก็ขอลาฝากคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับฟังนะครับ ประโยชน์การใช้สารชนิด EC เป็นสารชนิดแมลงนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อแล้วก็ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับ สารที่ผมพูดอยู่นี่คือให้ใช้ 1 ตัวในถังเดียวหรือ 1 ตัวต่อการฉีด 1 ครั้ง เช่นท่านจะเอา EC ตัวนี้ก็คือใส่แค่ตัวเดียวห้ามเอา EC ตัวอื่นมาผสมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใบข้าวท่านจะเสียหายนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ